เขากำลังเลี้ยงต้น ต้นที่เราไม่ได้ทำ วันก่อนผมพา พาชมตัววิธีการเก็บพริกใช่ไหมครับ เก็บพริก เก็บพริกแล้วทำให้พริกดกอ่ะ ให้มันเกิดเป็นพุ่มอ่ะ วันนี้ผมจะพามาดูการทำให้พริกตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยให้เป็นพุ่มสวย เนี่ยครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของต้นที่เราไม่ได้ทำ ดูครับ เขาก็จะขึ้นแบบปกติใช่ไหม แล้วดูต้นที่ผมทำนะ เห็นไหม เขาแตกเป็นสามกิ่ง เห็นไหมครับ สวยเลยเนี่ยกำลังสวยเลย เพราะว่าเขากำลังโต เขากำลังเลี้ยงต้น เขาแตกเป็นสามกิ่ง ต้นที่ไม่ทำเป็นกิ่งเดียวเห็นไหม แล้วคิดดูครับว่าผลผลิตมันจะต่างกันไหม เนี่ย เราทำ เราปลูกแบบแบบแบบปล่อย ปล่อยตามมีตามเกิดเนี่ยครับ เขาก็จะโตแหละ แล้วเดี๋ยวพอเขาโต โตสักระยะหนึ่งเขาก็จะแตกกิ่งก้านใช่ไหม แต่นั่นคือตามธรรมชาติ อันนี้เราเราเร่งรัดเขาให้เขาให้เขาแตกเร็วขึ้น เนี่ยดูครับ เนี่ยอันนี้ก็ทำ ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูสองต้น เนี่ย หักกิ่งเข้าไว้ ตรงนี้ครับเห็นไหม แล้วเขาแตกออกเป็นสาม อันนี้ไม่หัก พอไม่หักเขาก็เขาก็โตเดี่ยวๆเลย แล้วเดี๋ยวพอเขาโตสักพักเขาถึงจะเขาถึงจะ แตกเป็นกิ่ง แต่นั้นอันเนี้ย ทำไว้ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ เนี่ยพอเขาพอเขาถูกหักหักยอดปุ๊บ เนี่ยครับพอเขาถูกหักยอดปุ๊บ เขาก็จะเป็น แตกเป็นสาม ถ้าเราหักอีกสามนะเนี่ยถ้าเราหักแบบเนี้ยถ้าผมหักอีกเนี่ยหักแล้วเนี่ย
Wow.
หักปุ๊บเนี่ย เนี่ยครับทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาก็จะแตกอีก อันนี้ผมก็จะหักเลยนะ เขาจะเดี๋ยวเขาก็จะแตกอีก แล้วเขาจะเป็นพุ่มสวย แล้วเขาจะออกดอกให้เรากินเยอะกว่าเดิมอีกเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดพริกให้เรากินเยอะกว่าเดิม ต้นนี้กำลังงามเนี่ย ถ้าเราไม่ทำปุ๊บเขาจะยิ่งสูงไปเรื่อยๆ เนี่ยเราก็หักเลย หักเลยครับสามกิ่ง ประมาณนี้